สวัสดีครับเดย์ทุกที่ครับวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะเอาพระไปปล่อยกันนะครับ นี่เป็นพระพุทโธนะ พิมพ์กลางนะครับนะฮะเนื้อผงซึ่งเมื่อวานผมได้วิ่งไปซื้อมาที่ แถวแถวบางรักนะครับ ผมเดี๋ยวไปดูกันว่า ผมซื้อมาเนี่ยในราคา 22,000นะครับ เราจะปล่อยได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะคุ้มค่าน้ำมันไหมนะฮะแต่คิดว่าจากเกมก็คืออ่านแล้วน่าจะปล่อยได้นะครับ ผมมาเดี๋ยวไปดูกันครับ พี่สาร นี่เอา นี่ฮะเจอกันที่บันไดเลื่อน เอา30,000 30,000
โอ้ เดี๋ยวพี่จะสู้นะเป็นไงบ้าง
30,000นี่พี่ ไม่มีการเตรียมกันนะฮะนี่เอาจริงฮะ
22กันพี่
โอ้โห22ไม่ได้พี่ เอา 26 26 อ่ะ26
หน้ามันนิดเดียวพี่
26แล้วกัน
24ไหมพี่24 24นะ
24 25จบ1,000อ้าว 25 จบ
หน้าติดพี่หน้าไม่ติดนิดนึงครับพี่
25จบ25จบ
เอาได้
25นะ เดี๋ยวค่อยจ่ายผมก็ได้โอเคนะ
เดี๋ยวพี่มีเงินสด
มีไหม มา
ไม่ได้พอเดี๋ยวโอนให้พี่
25 อ้าวโอเคครับ เดี๋ยวโอนนะ จัดไปเป็นไงนี่ฮะ คุ้มค่าน้ำมันแล้วเอ้ย <laughs> ได้ยินอีก